าบที่พื้น
อัดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะอะไรล่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ผมนั่งอยู่กลางทุ่งนา และสนามหญ้านะคะ
ลม
ตอนนี้เวลากี่โมง 5 โมงเย็นแล้ว
เออ
วันนี้เรามาช้า
แดด
เพราะว่าอากาศมันร้อนมากๆ เรามาถึงก็4 โมงกว่าแล้วนะคะ วันนี้เขามีแก๊งชื่ออะไรนะจำ
พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ว่าแพงๆอ่ะ
70,000
70,000นะ ตัวที่แบบเป็นฟาร์มที่แบบมีเขาเรียกมีเซอร์อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันก็มาอยู่บนตักเรานะ ขี้อ้อนขี้อ้อน
เพไม่ใช่เพสเทอร์นั่นมันชื่อว่ะนั่นมันชื่อหมาไม่ได้ชื่อพันธุ์นะคะ เขาก็มาเป็นแก๊งเลย น่าจะสัก
เจ็ด
10กว่า10ตัวได้นะ ถึงนะน่าจะถึง10ตัวได้
เหรอ
ก็เลยปล่อยหมาลูกทุ่งออกมานะ
ไปไหนเราก็ไม่รู้
หมาลูกทุ่งนี่มาถึงก็โดดลงน้ำ นางแบบว่า ลงน้ำเป็นชีวิตจิตใจที่ Anyhound ตอนนี้ไปไหนที่มีน้ำต้องระวัง เพราะว่าต้องจับโซดาก่อน ไม่งั้นนางจะโดดลงน้ำตลอดเวลาเลย ไม่ใช่อะไรนะ ขี้เกียจอาบน้ำ <laughs> วันนี้มีแต่หมาเล็กอ่ะ ไม่ค่อยมีเพื่อนให้โซดาวิ่งเล่นเลย โซดาไปเล่นกับหมาเล็กเขาก็ไม่ค่อยรับโซดาเท่าไหร่นะคะ ด้วยความที่โซดามันเล่นแรง
เนี่ยถืออันเนี้ยพาเขาไปดูตรงนู้นดิ แล้วก็เดินกลับมา
คิดถึงรถถังจังเลย
<laughs> รถถังไม่มีใครเหมาะกับโซดาเท่ารถถัง
รถถังก็บอกว่าไม่มีใครเหมาะกับรถถังเท่ากับโซดาแล้ว
เขาเกิดมาเพื่อกันและกัน
ตัวติดกันเป็นอะไรเลยไม่รู้ เหมือนพี่น้องต่างท้องแม่
ต่างสายพันธุ์
ต่างสายพันธุ์
เออพี่น้องต่างสายพันธุ์ แล้วเดี๋ยวพอเรากินหมดนะ เอลี่ก็จะมากิน ตอนที่เรามีก็มากิน
โค้กเหรอ นี่มาอีกตัวแล้ว พันนี้ทุกคนเห็นไหมสีเทาๆกำลังเดินเข้ามา จะเดินมาถึงเราหรือเปล่าไม่รู้
ชื่อพันธุ์อะไรนะ เดี๋ยวต้องถามเขา ถามเขาอะพันธุ์อะไร
ลืมอีกแล้วอ่ะ จริงเราถามเขาไปแล้วเราลืมนะคะ
ตอนนี้ต้องการอะไรรู้ป่ะเม็ดฟักทอง
เอาโปเต้ไปก่อนได้ไหม
เดินไปดูสิคะพันเนี้ยพันเดียวกับตัวเนี้ยเขามาเป็นแก๊ง
เขามาเป็นแก๊งลูกพันธุ์เดียวกัน
เหนือเดินไปดูสิคะ
ชื่อพันธุ์ว่าอะไรนะคะลืมอีกแล้วเมื่อกี้ถาม
ใจ
เอาอะไรนะ
ชาเนลเซอร์
ชาเนาเซอร์
แพนไปดูได้ไหมอ่ะพี่อ้อมแผนกล้องไป
ฮะ
<laughs> เฮ้ยดูขาเขายกแปลกดี
จะได้เห็นโซดาไงจะได้เห็นโซดาด้วยไง
ใช่ใช่ ชอบเล่นชอบเล่นเหมือนกัน
ชื่อพันธุ์อะไรนะ
ชาเนาเซอร์นะคะ
ตัวเท่าไหร่คะเนี่ยอันเนี้ย
20,000กว่า
เมื่อกี้เจอตัวมีเซอร์ค่ะ
เห็นไหม
อ๋ออันไม่ไหว
70,000
โอ้เนาะ
เลี้ยงแบบ
แพงมากเลย 70,000
เอา พอที่เรายัง
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวพอเลี้ยงไปแล้วมีค่าอย่างอื่นอีกเยอะ
ถูกต้อง
จริงๆเมื่อ
เลยเพราะ
ค่ะ
กี้เพื่อนก็บอกว่าซื้อสิ
เคยเลี้ยงมาแล้วสองตัว
เราก็บอกว่า
ค่าถ้า70,000ตลอดชีพเนี่ย
ถ้า 70,000ตลอดชีพโอ่เคนะยังไม่นับค่าตัดขนค่าอาหาร่
ใช ใช่ ใช
ค่ายา
แล้ว แล้วพันธุ์นี้คือต้องถอนขนหูทุกเดือนนะ
โอ้ใช่ใช่
ว้า
เพราะว่าไม่งั้นจะเป็น
ย
ตัดขนด้วยหรือเปล่าคะต้องตัดขนด้วยใช่ไหม
เพราะว่าไม่งั้นจะเป็นไรในหูค่ะหูอักเสบ
โอ้
โซดาก็จะชอบเล่นกับเพื่อนอย่างนี้ตลอดเวลานะคะ
นี่ก็ชอบ
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรลูก
กิวกิวค่ะ
โอ้ยดูสิ
อิวกิวดูไหมเห็นไหมเห็นไหมหนู
ร้อนร้อน
นะ20,000 หนูซื้อได้ละ
ชอบตรงนี้มันขี้อ้อนอ่ะเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้นะขึ้น
no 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 no
ตัวเมื่อกี้
ไม่ไม่จริง
ไม่ไม่
ขึ้นมานั่งบนตักเลยอ่ะเอาเหรอ
ไม่
ไม่จริง
ไม่
ขึ้นมานั่งบนตัก
เขานี่
อ้อนไหมคะ
ไม่มากค่ะเคย
อ๋อเหรอตัวนั้นอ้อนมากเลยมานั่งบนตัก
เลี้ยงชิสุผสมพุดเดิ้ลยิ่งกว่านี้อีก
เล่นกันเบาๆหน่อย
โซดาก็ชอบเล่นแรง
เสียวเสียวอ๋อเหรอคะ
โซดา
ไม่เป็นไรเจอแบบ
เจอแรงเหมือนกันใช่ไหม
เกลเกล
เบาๆหน่อยโซดาเบาๆลูกเล่นเบาๆนะลูกนะ
คุณหัวของแม่
<laughs>
คุณหัวของแม่เบาๆลูก
เขาเป็นผู้ชายเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่เหมือนกันแต่ทำหมันแล้วค่ะ
อ๋อเกลเกลยัง
ทำหมันไปแล้วอ๋อกี่ขวบแล้วคะ
ขวบประมาณขวบ2 เดือนประมาณเนี้ยค่ะ
อันนี้ก็ขวบครึ่งเองก็ใกล้เคียงกัน
คือกะว่าจะรอสักแบบ
จะทำไหมคะ
3 ขวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ อ
เหมือนแบบให้เขาโตเต็มที่จริง
แล้วนี่อันนี้คือเขาจะโตอีกไหม
ๆไม่แล้ว
ก็คือโตเท่านี้
นอกจากออกข้าง
ใช่ไหมเหมือนกันเลยค่ะนี่ก็ออกข้างอย่างเดียว นะโซดา
แต่ว่า จะเป็นหมาแบบ energy สูง
เล่นกับคนค่ะพอกันค่ะนี่ต้องคอยจับว่าชอบไปวอแวเขา
พอกันเลยค่ะ
เน่เน่เน่ เธอเธอเธอ
อ่ะ
กลัวกลัวแบบ
แหมพอเขาจะไปจับหน่อยเราก็ต้องไปยุ่งกับเขานะโซดา
ไปพาไปดูพันธุ์เดียวกัน
เหลืออีกหน่อยกินให้หมดเลย จริงๆเขาชอบเล่นเขาชอบเล่น
ไปเราพาไปดูพันธุ์เดียวกันแต่ว่า เป็นแก๊ง เดี๋ยวเป็นแก๊ง พยายามอย่าให้ติดคนเนาะ
ยากจังเลยก็มันวายอ่ะ
ไม่เราก็กดต่ำนิดนึงไงคะอย่างเราก็เห็นขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเอออย่าแบบ ถ้าคุณกระดกสูงมันก็
เอาไปตั้งสายเอาไปตั้งสาย
ไม่ค่ะพาไปถ่ายเฉยๆอันนี้ไม่ค่ะลูก
จำชื่อได้ไหมตกลงพันอะไร
ชนาเซอร์อะไรชนาเซอร์ปะ
<laughs>
ชนาเซอร์ปะ ถ่ายจากข้างนอกไหม
ไหนข้างนอกนี่แหละไม่เข้าไปหรอก
ชนาเซอร์เนี่ย สวัสดีจ้าเด็กๆสวัสดีจ้าเด็กๆชุดสวยจัง
เด็กเด็ก
ชุดสวยจัง
ไปดูแกงดูแกง
นี่ไงนี่ไงแครอทนี่แครอทกับ แครอท
กระโทส
เออแครอทนี่ตัวที่ขี้อ้อนถ่ายตัวที่
นู่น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  เพสเทล
เพรสโซ่
เอาเพสเซล
เพรสเซล
เพสเซลหายไปแล้ว
ไอแอบแอบ แอบ
แอบไปแล้วเหรอโอ้ไม่อยากออกกล้อง
แอบ
เพรสเซลนี่ตัวนี้ขี้อ้อนมากเลยค่ะ
เนี่ยชอบตัวเนี้ย
ขี้อ้อนมาก เนอะเพรสเซลขี้อ้อนมาก
ยังไงจ๊ะเอ๋เล่นกับโซดาไหมลูก
เพเซลโชว์เลยลูก
ถ่ายอ้อมมา
มา
ยืนโชว์หน่อยลูก
เร็ว
ยืนแล้วยืน
เร็วเร็ว
สิเพรสเซลยืนสิอ้อมถ่ายออกมาบนนี้
มาเพเซลมา
เอาแล้วตัวนั้นไปไหนคุณสีขาวอ่ะ
เลย
ไม่ได้เอามาวันนี้เอามาแค่3ตัว มันมีแค่นี้เอามา
แน่สุดหล่อสุดหล่อของป้า ขี้อ้อน
เจอตัวผู้อ่ะ
เพรสเซล
ตัวเมีย
ตัวสีขาวน้ำตาลชื่อแครอทใช่ป่ะคะ
ตอนนั้นชื่อ
โท
โทส
น้องโฟสตัวนี้แครอท
สอ่ะตัวนี้แครอท
อันนั้นแครอท
น่ารัก
โอ้โห
นู่นไปตรงนู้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 นกัน
นู่นเยอะเลยแบบเดียวกัน
เออ อันนี้เขาจะมีแก๊งของเขาไหมอันนี้มาแบบเป็นแก๊งนัดกันไหมคะหรือบังเอิญ
ครับก็นัดกัน กับแฟน
อ๋อก็จะมีกลุ่มไลน์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับแต่ว่าพอดีแฟนไม่ได้มาผมเลยพามาแทน
โอ้โห มีแต่ตัวน้อยน้อย
ตัวน้อยๆใช่ใช่แก๊งเขา
เราถ่ายต่ำหน่อยนะคะเพราะเราไม่อยากเห็นหน้าคนนะคะก็เกรงใจคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายเราก็เลยวิวอาจจะดูต่ำๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆเราเกรงใจ นี่ก็จะเห็นไหมประมาณ10ตัวได้แต่มันก็มีพันธุ์อื่นปนมาด้วยเนาะ
ไม่กดนะคะเดี๋ยวดับ
เป็นแก๊งเลยทีเดียว
นั่งนั่งเขาสั่งนั่ง
ไป ไปเถอะ ให้เพื่อนๆดูหอมปากหอมคอพอละ
เขาสวยอ่ะ
ใช่ไหม
เหมือนในเซลล์อ่ะหลายตัว
ไปดูแก๊งโซดาดีกว่า
แก๊งโซดา แก๊งโซดา
เราเดินกลับแล้วนะคะ
ที่นี่ก็กว้างขวางเนาะ อยากเห็นบ่อน้ำแล้วอยากจะโดด
อยากโดดแทนโซดา
คือไม่อยากเล่นน้ำสระเข้าใจปะ
อยากเล่นน้ำคลอง
อยากเล่นน้ำคลองแต่ว่าคือเนื่องจากที่บ้านเนี่ยอยุธยาตอนนี้มันเล่นไม่ได้แล้วไงน้ำมันไม่สะอาดแล้วไง
ใช่
พอเห็นน้ำอย่างนี้แล้วอยากโดดเลย
อยากจะบอกว่าครั้งแรกที่มาที่นี่คือคุณแม่โดดลงไปตรงนี้นะคะ
เออใช่ใช่
นี่คือตรงนี้เลยจุดนี้เลยนะคะคุณแม่โดดลงไปช่วยโซดา มีความ
มาตอนแรกตอนนั้นโซดายังว่ายน้ำไม่แข็ง
<laughs> เป็นเจ้าตัวแสบของที่นี่อันนี้คอกี้2ตัวนะคะ แน่นปึกเลย สวยงามนะคะ สวยงาม อ้าว โทส โทสกลับมาที่เดิมแล้วเหรอลูก
ป่าพัดลมครับร้อนครับ
มา กลับมา กลับมา กลับมาเมาส์มอยต่อ อึ๊บ
แม่มานี่ ไม่ได้ control ว่า
โทส มานี่มา โทสมาออกกล้องหน่อยเร็ว โทสมาเร็ว โทส
เลอะนะเนี่ยดูดิ
<laughs>
น้องหมี
มาเร็ว
น้องตัวเล็กมากเลยอ่ะ
อึ๊บมาออกกล้องหน่อยนี่ เจ้าโทส ตัวเล็กกระจิ๋วเดียวเอง ไงทุกคน ไงทุกคน ว้าว นี่ น่ารักไหม น่ารักไหม นี่
รถอยู่นี่ใช่ไหมลูก เดี๋ยวพ่อไปสั่งเครื่องดื่มก่อนนะ
ปล่อยไว้เลยค่ะ ปล่อยตัวนั้นไปด้วยก็ได้ค่ะ เขาไปกับพ่อไหม
กินน้ำป่ะลูกจะได้ไม่ต้องไปเอาน้ำกิน
ได้
เออเอาเลยกินเลย
กินเลยค่ะกินเลยมา
มาเดี๋ยว
กินน้ำกินน้ำกัน
มากินน้ำเลย
กินน้ำกินน้ำกินด้วยกัน
พ่อจะได้ไม่ต้องไปเอา
กินเลยกินเลย
กินด้วยกัน เราต้องมีผู้นำนะ เราต้องมีผู้นำนะ ถึงไหมลูกตัวเตี้ย
เปลี่ยนวิวเปลี่ยนวิว
มันไม่ถึงค่ะพ่อ
ไม่ถึง <laughs> อันนี้เป็น
หนูต้องเอาน้ำตักน้ำใส่มือแล้วให้เข้าปาก
สงสัย
แก๊งดื่มน้ำนะคะ แก๊งดื่มน้ำ น้ำโซดาอร่อยที่สุด
น้องไม่กินอ่ะ กินไหมคะลูก
เพราะว่าน้ำโซดาก็ใส่น้ำแข็งเต็มปิ่มเลย
น้องไม่กินอ่ะ
เขาจะกินน้ำแต่เขากินลำบาก
อ๋อจะ
กินจากถังเหรอ
เทยกหน่อยยกหน่อย เออ
ไม่เอา กินละกินละ
หอบขนาดนี้ไม่กินได้ไง
แต่ดูร้อนนะแต่ดูแห้งนะแต่ไม่กินอ่ะ
อ่ะโซดาหาย
แครอทไม่ยอมกินอ่ะ
โซดาหายไปไหน
ให้เรากินไหมลูกนี่
กินน้ำกินน้ำกินด้วยกันลูก
นี่
โซดาหายไปไหน เข้าไปข้างในหรือเปล่า
ให้พ่อบอก <laughs> พ่อไม่กล้ากินครับ
โซดาหายต้องรีบไปดูก่อนนะ
ตอนเอาน้องโทษมาเขาจะไม่
เดินไปเดินไป
แต่เขาห่วงพ่อตัวเนี้ย
ธรรมดาพาตัวใหม่เข้าบ้าน
ห่วงแบบ ทำอะไรก็ไม่ถูกใจตัวนั้นอ่ะ
เดี๋ยวโซดาไปโผล่อยู่ข้างในตรงแก๊ง
อันนี้เพิ่งจะเริ่มเข้ากันได้
ก็จะทำให้วุ่นวายนิดนึงนะคะโซดาหลุดอยู่ฝั่งนู้น
ปล่อยเขาปล่อยเขา รีบปล่อยเขาเขาอาจจะอยากกินใช่ไหม เราไม่รู้จังหวะเขาอ่ะเขาบอก เราไม่รู้จังหวะ
อ๋อโซดาอยู่ข้างในนู้น
อ่ะใครเปิดให้เข้าไปอ่ะ
ในนู้นไม่ใช่ในนี้ในนู่น
<laughs> น้องเข้าไปกับคอกี้
เข้าไปกับคอกี้มั้ง
นี่น้องอันนี้ชื่อชิบะปะชิบะนี่น้องชิบะ ถ่ายชิบะชิบะ
จ้าเอ
น้องชิบะ
วันนี้เพื่อนเยอะเลยนะคะ
ชิบะชิบะ
อือหือหน้าคม
ปกติก็เยอะอย่างนี้ใช่ไหม
อะไรนะคะ
วันเสาร์ส่วนใหญ่วัน
ปกติ
อ๋อวันเสาร์
เสาร์ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะจะเยอะวันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะน้อยหน่อย
ใช่
แต่ถามว่า5 โมงก็จะประมาณนี้แหละ
แต่วันนี้เยอะวันนี้เยอะ
ถ้ามา 3-4โมงวันนี้ถือว่าเยอะ
วันนี้ถือว่าเยอะค่ะนี่ถือว่าเยอะ
ตอนเย็นไม่ค่อยมาส่วนมากมาตอนสายๆแล้วก็
อ๋อ
อ๋อ
เที่ยงก็กลับอะไรเงี้ย
5 โมง6 โมงเยอะมากแต่ก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยบางวันก็แก๊งไซบีเรียนบางวันก็แก๊งชะมอยบาง
ใช่ใช่
แต่
วันก็แก๊ง โกลเด้น
อืม แต่วันนี้เหมือน ไม่มาเออ
โกลเด้น 3-4 ตัวบางวันอ่ะ
ไฟน้อย
แล้วโกลเด้นนะโดดลงน้ำลงน้ำลงน้ำคูมคูม
<laughs>
ตู้
ไปเซลเดี๋ยวพ่อไปซื้ออะไรกินก่อนนะ
อ่ะเปลี่ยนทิศ มาฝากไว้ได้เลยค่ะถ้าเกิดไม่กังวลน้องก็ฝากไว้ได้เลยค่ะ มาอยู่กับป้ามา มาอยู่กับป้ามา
ครับ
แต่ตัวสองตัวนี้ไม่ต้องผูกใช่ไหมคะแต่ว่าน้องถ้าเป็นน้องต้องผูกใช่ไหมคะ
พ่อ อันนี้
แต่ไม่เปิดน้ำให้เขากิน
กลัวเขา ตามเฉยๆ
อ๋อ
อ๋อ
กลัวเขาแบบวิ่งเตลิด
เอากินอีกไหมลูก
อุ้มไว้ดิ อุ้มเพรสเซลไว้
เนี่ยจะตามไหมน่าจะตามแครอทน่าจะตาม
ตามไหม
เอาถือ
อ๋อ อันนี้ไง
ไป
ตาม
<laughs> ไม่รอด ไม่รอดไม่รอด ไม่รอดไม่รอด
โต๊ดอยู่นี่นะลูก
อยู่ไหมอยู่กับป้าไหมไม่เอาแล้วแครอทไอ้ โค้ดไปไหนอะ อ๋ออยู่นู่นอ๋ออยู่กับเอลี่ โอเค
โต๊ะอยู่นู่น
มาเมาส์กันต่อ เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมเปลี่ยนไปเรื่อยมุม
เปลี่ยนไปเรื่อยนะคะ
ไอ้พวกนี้มันกองไอ้นี่ไหมเสียงไหมอย่างเงี้ยเสียงลมอะ นึกออกปะ
จริงๆกดได้ กดให้มันตัด noise cancellation ได้
เออเพราะไม่งั้นอะ เวลาลมเข้าไปแล้วมัน
แต่พี่รู้สึกว่าพอเรากดแล้วมัน
เสียงมันไม่
อื้ออึง มันแบบ
มันเหมือนกับถูกบีบอัดเสียง
เออถูกบิด เออ อะไรอย่างเงี้ย ก็ดูไม่ธรรมชาติ
งั้นต้องตั้งให้ไม่พัดลมไม่เข้า
ก็ไม่ค่อยกดเท่าไหร่ มันอยู่ตรงนี้ อยู่ที่ไมค์เนี่ย เพราะว่ารับเสียงที่ไมค์ เฮ้ย ตัวเล็กจิ๋วดึง
ไม่เราต้องรู้แล้วกดไปทางด้านให้มันไปด้านนู้นดิให้มันไปอีกด้านหนึ่ง เราก็ไปเรื่อยเนี่ยแล้วเราก็เอาอาศัยคนเดินผ่านแล้วเราก็พูดไป
อ๋อเหรอ
อ้าวบรรยากาศมันก็จะได้แบบ
อ๋อเหรอคะอันนี้โซดามาแล้ว ป้ายุ้ยเป็นไล่ออกมาแล้วนะคะ
นี่มันต้องแบบนี้
มันก็เห็นหน้าคนนะ โซดาเล่นเบาๆนะลูก
มาแววมาแววมาแวว
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋กลับมาแล้วครับเพเซล เพเซลกลับมาแล้วครับ
วันนี้เพนเซลไม่ดังเลยปกติจะ
เหรอคะ
<laughs> วันนี้เจอคนเยอะไม่ดังเลย
แต่ก็เห่าเก่งเหมือนกันเนาะเหมือนเขาไม่ค่อยเข้ากับใครไหมคะหมายถึงว่าพันธุ์เนี้ยเขาไปเอ้ยโซดาตะโอ้ย
ครับพัน เกือบแล้วเกือบได้กินน้ำมนต์แล้ว น่า
พอกันเลย อันนี้มาจากไหนเนี่ยตัวเนี้ย
ทางนู้น
ฮะ
มาจากพิกัดโคด้านนู้น
อ๋อเหรอ
มาเดี๋ยวพ่อปลดโซ่ให้
ใช่ เติมสิลูก
ลงน้ำมีเพื่อนลงน้ำแล้ว
นะลองเติมให้ ถือไว้
ต้องล่อโซดาไปอ่ะให้อ๋อโซดาลง ไปดูโซดาลงน้ำกัน
โอ้โซดาเลยนะ